พูดถึงบัตรคนจนค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนนะคะเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวบางคนบอกว่าโอ้โหเงินที่ให้มาเนี่ยน้อยจังเลยขอเพิ่มวงเงินได้ไหมส่วนบางคนที่ไปลงทะเบียนนะคะก็บอกว่ากลัวจังว่าตัวเองเนี่ยจะพลาดสิทธิ์เพราะว่าเงื่อนไขที่ตรวจสอบคุณสมบัติเข้มงวดกว่ารอบที่แล้วค่ะ ที่ว่าการอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีและธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดกลางบางใหญ่มีพี่น้องประชาชนมารอคิวลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่อย่างต่อเนื่องโดยหลายคนอยากจะให้รัฐเพิ่มวงเงินในบัตรให้มากกว่าเดิม 200-300 บาทและมองว่าสวัสดิการบางอย่างไม่คุ้มค่า อะไรบ้างเขาบอกว่าอย่างเช่นค่าเดินทางโอ้โหน้ำมันเนี่ยแพงค่าเดินทางก็เพิ่มสูงขึ้นค่าน้ำค่าไฟเป็นต้นส่วนหลักเกณฑ์การพิจารณารอบนี้เข้มงวดเกินไปอย่างเช่นคุณสมบัติรายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนและต่อปีจึงกังวลว่าอาจจะพลาดสิทธิ์ได้
ก็อยากให้เพิ่มในบัตรขึ้นมาอีกสักหน่อยเพราะว่า300มันได้ของสองสามอย่าง เมื่อก่อนนี้ได้เยอะแต่ตอนนี้อะไรก็ขึ้น
ก็มีกังวลอยู่นะคะ ก็ได้ไม่ได้เราก็ลองดูอะ ถ้าได้ก็ดีไปเพราะว่าจะได้ช่วยเรามั่งเพราะเราก็ลำบาก
อย่างน้อยก็ขอให้ช่วยบ้างนะคะเพราะว่าลำบากเนอะ
ครับ
คุณผู้ชมด้านปลัดอำเภอบางใหญ่บอกว่ายอดลงทะเบียนรอบนี้มีผลตอบรับดีมากมีผู้มาลงทะเบียนรวมแล้ว 1,200 รายเป็นรายใหม่ถึง 40% โดยปัญหาส่วนใหญ่ที่พบคือการให้คู่สมรสทุกคู่ต้องเซ็นยินยอมเข้าร่วมโครงการตามเงื่อนไขใหม่ค่ะ
ช่วงนี้ต้องเรียกว่าทุกคนนะฮะก็เจอกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจก็ลำบากกันทั่วหน้านะครับ
ค่ะ